กราบสวัสดีคณะกรรมการที่เคารพ วันนี้หนูจะมาเล่านิทานเรื่องดาวลูกไก่ หนูชื่อเด็กหญิงไอรินดาประดิษฐ์ อยู่อนุบาล3/10โรงเรียนมัธยมวัดใหม่กรุงทองในพระราชินูปถัมภ์อำเภอศรีมหาโพธิ์จังหวัดปราจีนบุรี เชิญรับชมรับฟังได้เลยนะคะ จิบจิบจิดิบจิบจิบจิดิบจิบจิบจิดิบจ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 ิบไก่กุ๊กกุ๊กไก่เลี้ยงลูกมาจนใหญ่ไม่มีนมให้ลูกกินลูกร้องเจ็บเจ็บแม่ก็แล้วมาคุยกินลูกร้องเจ็บเจ็บแม่ก็แล้วมาคุยกินทำมาหากินกับมาซาไก่เอ่ยณชายป่าแห่งหนึ่ง มีตากับยาย อาศัยอยู่ในกระท่อมหลังเล็กๆด้วยทั้งคู่เป็นชาวสวนที่มีฐานะยากจนอาศัยปลูกผักผลไม้และเลี้ยงไก่ยังชีพไปวันๆทุกเช้าตากับยาย จะนำข้าวเปลือกมาโรยให้แม่ไก่จิกกินอยู่เสมอ ตาเรียก กุ๊กกุ๊กกุ๊กมากินเร็วลูกเอ๋ยจะได้โตไวๆตาพูดพร้อมโรยข้าวเปลือกลงบนพื้น ดูมาวันหนึ่งยายได้ยินเสียงแปลกๆดังออกมาจากเล้าไก่ ยายชักชวนตาไปดูเพราะว่าจะเกิดอันตรายกับแม่ไก่ ฉันได้ยินเสียงแปลกๆดังออกมาจากเล้าไก่หลังบ้าน ตาไปดูกับฉันหน่อยสิ โอ้ย โอ้ยตาเร็วเร็วหน่อยสิ ยายรอข้าด้วย โอ้ย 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 เมื่อตากับยายไปถึงแล้วไก่ก็ต้องประหลาดใจ <gasps> เสียงที่ยายได้ยินนั้นเป็นเสียงของลูกเจี๊ยบทั้ง7ตัว 1 2 3 4 5 6 7 ที่ฟักออกมาจากไข่หลังจากนั้นตากับยายก็ดูแลครอบครัวของแม่ไก่อย่างดี ลูกเจี๊ยบทั้ง7ตัวตัวติดแม่ไก่มากเดินตามใต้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 ไปทุกที่ จับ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 แม่ไก่พูดว่า ลูกๆของแม่จงจำไว้เสมอนะ ว่าตากับยายเป็นผู้มีพระคุณต่อพวกเรา ดังนั้นเราต้องรู้จักตอบแทนบุญคุณของพวกท่านนะลูก แม่ไก่สอนลูกเจี๊ยบทั้ง7ตัว หลายวันต่อมา ที่ตากำลังเดินจากสวน ก็ได้พบพระธุดงค์รูปหนึ่งนั่งสมาธิตารีบเข้าไปกราบท่านโดยทันที เมื่อกลับมาถึงบ้าน ตาจึงเล่าเรื่องที่ได้พบพระธุดงค์ให้ยายฟัง เมื่อตะกี้ตากำลังเดินกลับบ้าน ฉันเจอพระธุดงค์รูปหนึ่งนั่งสมาธิ ตารีบเข้าไปกราบท่าน ตาเล่าให้ยายฟังด้วยความดีใจ จริงหรือตา จะว่าไปเราก็ไม่ได้ทำบุญกันมานานแล้วนะ ฉันอยากทำบุญกับท่านจังเลยนะพรุ่งนี้เช้าเราไปทำอาหารไปถวายท่านดีไหมยาย ก็ดีเหมือนกันนะ แต่เราไม่มีของดีๆไปถวายท่านเลย ผักของเรา ก็ยังไม่โตด้วย เราจะทำอะไรไปถวายท่านดีละตา ยายกล่าวตัดเพ้อ เฮ้ย ณ ขณะเดียวกัน สายตาของตาก็เหลือบไปเห็นแม่ไก่ที่กำลังจิกอาหารอยู่แม่ไก่จึงเกิดความคิดบางอย่างขึ้นมา ปิ้ง เราต้องอาบน้ำแม่ไก่ไปถวายท่านดีไหมยาย ฉันเห็นด้วยกับตานะงั้นพรุ่งนี้เช้าฉันจะรีบตื่นไปทำอาหารไปถวายท่านเอง แม่ไก่ได้ยินเรื่องราวทั้งหมด ที่ตากับยายคุยกันตั้งแต่ต้นจนจบก็รู้ชะตากรรมของตนเอง ทันทีว่าพรุ่งนี้เช้าตนต้องจากลูกๆไปอย่างไม่มีวันกลับแต่ด้วยความที่ตากับยายเป็นผู้มีพระคุณกับตนและลูกๆแม่ไก่คิดจะตอบแทนบุญคุณของพวกท่านทั้งสองด้วยชีวิตของตนเองจากนั้นแม่ไก่ก็เรียกลูกเจี๊ยบทั้ง7ตัวกุ๊กกุ๊กกุ๊กเพื่อมาสั่งเสียเป็นครั้งสุดท้าย ถ้าแม่ไม่อยู่แล้วพวกเจ้าต้องเป็นเด็กดีนะและรักกันนะลูกแม่ไก่สั่งเสียทั้งน้ำตา เช้าวันต่อมา ตาอุ้มแม่ไก่ออกจากเล้าไก่โดยมีลูกเจี๊ยบทั้ง7ตัวเดินตามเป็นขบวนเจี๊ยบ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  ทันใดนั้นเอง ตาก็โยนแม่ไก่เข้าไปในกองไฟปุ๊บ ลูกเจี๊ยบทั้งหมดตกใจ <gasps> ต่างพากันร้องไห้ และไม่นาน ทั้งหมดก็กระโดดเข้าไปในกองไฟผุบ เมื่อตามแม่ไก่ไปด้วย ความกตัญญูในครั้งนี้ จึงให้ลูกเจี๊ยบทั้ง7ตัวกลายเป็นดวงดาว7ดวงที่ส่องแสงระยิบระยับอยู่ในยามค่ำคืน ซึ่งแสดงให้เห็นถึงความรักที่ยิ่งใหญ่ระหว่างแม่และลูก นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า แม่ไก่มีความกตัญญูจึงรู้จักตอบแทนบุญคุณของผู้มีพระคุณ เช่นเดียวกับลูกเจี๊ยบที่มีความรักและกตัญญูต่อแม่ไก่ เหมือนดังสุภาษิตที่ว่า ความกตัญญูกตเวที เป็นเครื่องหมายของคนดี หากใครที่มีบุญคุณกับเรา หรือเมื่อไรที่เรารับการช่วยเหลือจากใคร เช่น พ่อ แม่ ครูอาจารย์ ผู้ใหญ่ หากมีโอกาสทำสิ่งที่เป็นประโยชน์ทดแทนบ้าง ทำสมควรแก่ความสามารถและโอกาสที่เรามี น้องไอดีขอจบการเล่านิทานเรื่องดาวลูกไก่ จับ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 ไว้ณที่นี้ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย